สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเริ่มมานี่มากินซอยซดปลาเด้อจ้ะ เดี๋ยวฮ้อนๆคือเก่า สบายดีจ้า เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มันสิตายตรงที่ข้าวฮ้อนนี่แหละ ข้าวฮ้อนคักจ้ะพี่น้อง เด้อจ้าเด้อ มานั่งนี่ล่ะ กินพร้อมกันเลย กระติกข้าวไปทางนี้ มาจ้ะ มา มาเด้อจ้ะ ซดน้ำก่อน แซ่บ ต้มใส่ผักขะแยงเด้อจ้ะ ใส่มะขามใส่ผักขะแยงนี่ ต้มปลา แล้วก็ซดปลา เขาเจ้าเอิ้นหยังนี่ ซอยซดบ่ ซอยซดแม่นบ่ แซ่บ มาจ้ะมา ผักก็บ่มีหยังหลาย มีสะเดา มีดอกกระเจียว แล้วก็อันนี้จักยอดหยัง แซ่บแฮงเลยจ้ะ เอานี่หลบนะ ยกเอา ลมแฮง มาจ้ะมา ซอยซดได้จ้ะมัน ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนคัก ดอกกระเจียว หอมหอม เผ็ด ยังเผ็ดอยู่ฮะ ซดเอาพี่น้อง ซอยซด ฮ้อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แซ่บไหม เด้อจ้าเด้อ